พระสมเด็จควายเผือก ฟ้าผ่าตาย หลวงปู่มน วัดคลองสิบสอง ตำนานหลวงปู่มน วัดคลองสิบสอง จังหวัดปทุมธานี พระเถราจารย์ ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า ประวัติหลวงปู่มน ท่านถือกำเนิดที่ปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ไม่ทราบนามบิดาและมารดา ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำนา ต่อมาบิดามารดาของท่าน ได้อพยพมาปักหลักทำมาหากิน ในเขตหนองจอก โดยมาอยู่ที่บ้านนาหม่อน ไม่ไกลจากวัดพระยาปาเท่าใดนัก ในวัยเยาว์ท่านได้รับการศึกษาจนจบประถมปีที่สี่ แล้วก็ออกจากโรงเรียนมาช่วยบิดาทำนา จนกระทั่งเติบโตก็ได้แต่งงานมีภรรยาและมีลูกด้วยกันสองคน เป็นบุตรชาย ชื่อเขียว และบุตรธิดา ชื่อทรง ต่อมาได้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งอยู่ระแวก วัดพญาปลา ตั้งใจจะออกบวช ก็ได้ไปขอเลิกกำหนดพิธีอุปสมบท จากนั้นทางบ้านก็จัดงานกันอย่างเอิกกระเริก กลางคืนเตรียมทำขวัญนาค ในยามเช้าเตรียมจะทำการอุปสมบท อยู่ๆผู้เป็นนาคก็เกิดการเสียชีวิตกระทันหัน เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นนั้น ทางบ้านนาคเกิดความสับสน เสียงส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้ล้มเลิกงานบวช ไหนๆก็จะจัดงานบวชแล้ว จึงตกลงกันค้นหาคนมาบวชแทนนาคที่เสียชีวิตไป อีกประการหนึ่งก็จะเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายด้วย ขณะนั้นเจ้าภาพงานบวชก็ได้รู้จักกับหลวงปู่มนอยู่แล้ว ทราบว่าท่านเองก็ยังไม่เคยบวช จึงขอให้ท่านเป็นนาคบวชแทนผู้ตาย เพื่อไม่ให้พิธีการเตรียมไว้เสียไป ซึ่งหลวงปู่มนเองก็ตกลงยอมโกนหัวเข้าสู่พิธีทำขวัญนาค และอุปสมบทในวันรุ่งขึ้น ขณะที่ท่านบวชนั้น ภรรยาของท่านได้เสียชีวิตไปไม่นาน ท่านได้ฝากลูกทั้งสองคนไว้กับครอบครัว ให้ช่วยกันดูแลเลี้ยงแทนด้วย ซึ่งทางบ้านทุกคนก็เต็มใจด้วยดี ในครั้งนั้นไม่มีใครคาดคิดเลยว่า นายมนผู้ที่ยอมโกนหัวบวชเป็นพระแทนนาคผู้เสียชีวิตกระทันหันนั้น จะลาการใช้ชีวิตทางโลกตราบชั่วอายุไขของท่าน เลยเป็นการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอย่างถาวร ไม่ทราบนามพระอุปชา หลังจากที่บวชแล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดถึงพระบาลี คัมภีร์มูลกัจจาย ครั้นออกพรรษา ท่านมักออกธุดงค์วิเวก เข้าพรรษาบางปีก็จะกลับมาจำพรรษาที่วัดพระยาปา บางปีก็ธุดงค์จากถิ่นไปไกลๆ จำพรรษาที่อื่น ส่วนใหญ่เล่ากันว่า ท่านจะธุดงค์ไปกับหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก จังหวัดฉะเชิงเทรา บางครั้งก็จะธุดงค์องค์เดียว ในช่วงระหว่างที่ธุดงค์ ท่านจะบำเพ็ญถือศีลภาวนาอย่างเคร่งครัด หากท่านพบพระอาจารย์ท่านใด ก็จะขอร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ส่วนใหญ่ จะไปได้วิชาอาคม จากการเดินธุดงค์ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ระหว่างธุดงค์ก็ได้ หลวงปู่มนท่านเดินธุดงค์ไปทางภาคเหนือ ภาคอีสาน บางครั้งเข้าไปถึงประเทศเขมร พบพระอาจารย์ระหว่างทาง ที่ไหนก็ขอร่ำเรียนวิชา นำติดตัวกลับมา วัดพระยาปา หรือวัดนารีราชประดิษฐ์นั้น สมัยก่อนเคยขึ้นอยู่กับจังหวัดฉะเชิงเทรา ราวปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็โอนกลับมาขึ้นอยู่กรุงเทพมหานครตามเดิม วัดพระยาปา ชาวบ้านสมัยก่อนมักเรียกวัดคลองสิบสอง ชื่อจริงตามราชการคือ วัดนารีราชประดิษฐ์ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยมีอ่ำแดงพึ่ง เศรษฐีนีย่านหนองจอก อุทิศที่ดินบริเวณคลองสิบสองจำนวนสิบไร่ ให้เป็นที่สร้างวัด ขึ้นมาเมื่อสร้างวัดเสร็จก็ตั้งชื่อวัดว่า วัดนารีราชประดิษฐ์ โอนที่ดินให้เป็นสมบัติของวัดอย่างถูกต้อง เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปรากฏหลักฐานไว้ตามโฉนดที่ดินของวัด วัดนารีราชประดิษฐ์ คือ ชื่อวัดสมัยก่อนที่ตั้งแล้ว และต่อต่อมา เรียกขานก็เปลี่ยนไป ทั้งนี้สืบเนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดนั้น เป็นปากบึง มีป่าชุกชุมมาก ขณะที่ชาวบ้าน มาช่วยกันขุดดินถมดิน ที่เป็นโคกเพื่อสร้างวัดนั้น ก็มีคนไปเจอปลาดุกเผือกตัวใหญ่มาก ผู้คนเห็นว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด เพราะปลาดุกเผือกตัวใหญ่ยักษ์หาไม่ได้ง่ายนัก จึงถือเอาเหตุการณ์นั้น เรียกเป็นนามวัด แบบรู้ๆกันว่า วัดพระยาปา คือ ปลาดุกเผือกตัวใหญ่ ครั้งหนึ่งสมัยที่พระสงฆ์ จำพรรษาแรกๆชื่อวัดกำหนดเรียกว่าวัดนารีประดิษฐ์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลวงปู่มน เป็นเจ้าอาวาสปกครองวัด ครั้งนั้น สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง เป็นสมเด็จพระสังฆราช ได้ทรงเสด็จไปตามลำน้ำต่างๆ คำไหนพักที่นั่น บังเอิญไปพักที่วัดนารีราชบดิตร พอวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็จัดทำอาหารถวาย อาหารที่ถวายส่วนใหญ่มีปลาเป็นหลัก เช่น แกงปลา ปลาทอด ปลานั้นล้วนแต่ตัวใหญ่ๆทั้งสิ้น สมเด็จพระสัมมานาเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ท่านดำรัสว่า แม้ วัดนี้มีปลาใหญ่ๆ น่าจะชื่อวัดพระยาปา ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงพากันเรียก วัดพระยาปา มาตลอดจนติดปาก จนหลังๆแทบจะไม่มีใครรู้จักวัดนารีราชประดิษฐ์กันเลย เมื่อครั้งที่สร้างวัดเสร็จใหม่ๆ อ่ำแดงพึ่ง พร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้ไปนิมนต์พระอาจารย์ทองสุข วัดแสนเกษมคลองสิบสามหนองจอก มาเป็นเจ้าอาวาส ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัด พระอาจารย์ทองสุข อยู่ได้ไม่นานก็ออกธุดงค์ออกจากวัดไป อ่ำแดงพึ่งพร้อมกับชาวบ้าน จึงได้นิมนต์หลวงปู่เนียม มาจากกรุงเทพ มาเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สอง และหลวงปู่เนียมท่านก็ธุดงค์ออกจากวัดไปอีกรูปหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่เนียมมาเป็นเจ้าอาวาส อยู่ที่วัดพระยาปานั้น หลวงปู่มน ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดพระยาปาแล้ว ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาการ ทำพระหนัง จากหลวงปู่เนียมด้วย ครั้นเมื่อหลวงปู่เนียมจากไป ชาวบ้านก็นิมนต์หลวงปู่มน ให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ปกครองวัดพระยาปาเป็นรูปที่สาม สำหรับวิชาการทำพระหนังนั้น ทราบว่าพระอาจารย์ที่สอนท่านก็คือหลวงปู่เนียม เจ้าอาวาสวัดพระยาปาองค์กร หลวงปู่เนียมองค์นี้เก่งในเรื่องการทำพระหนังยิ่งนัก และพระหนังของท่านก็เป็นที่เลื่องลือมาก ในเรื่องของความอยู่ยงคงกระพัน จัดเป็นปรมาจารย์พระหนัง ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้า ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดพระยาปาได้เพียงสองปี ก็ออกธุดงค์จากวัดไปไม่ทราบว่าท่านไปไหน กระทั่งหลวงปู่มนเข้ามารับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดแทน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ภายหลังที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสปกครองวัด จิตธุดงค์ของท่านก็ละเว้นลง เพราะมีภารกิจคันธธุระมากขึ้น และต่อมาท่านก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากที่หลวงปู่หมุนเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็อยู่ทำนุบำรุงวัด ก่อสร้างบูรณะเสนาสนะต่างๆ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในยุคนั้นชาวบ้านย่านคลองสิบสองหนองจอก มีนบุรี และลำลูกกา ต่างให้ความเคารพศรัทธาท่านอย่างมาก และยกย่องท่านว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีวิชาอาคมแกร่กล้ายิ่งนัก ในย่านนั้นไม่มีใครมีชื่อเสียงโด่งดังเท่ากับหลวงปู่หม่นแล้ว หลวงปู่หม่นท่านได้สร้างพระหนังขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายกับชาวบ้าน ในยุคแรกใช้หนังหน้าผากควายเผือกนำมาทำเป็นพระ และควายเผือกที่จะเอาหนังมาทำเป็นพระนั้น ถือเคล็ดอีกว่าจะต้องเป็นควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายเท่านั้น ควายตายอย่างอื่นใช้ไม่ได้ และเมื่อได้ควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายมาแล้ว ก็จะต้องใช้หนังที่หน้าผากควาย หรือตรงกระบาลควายเท่านั้น เป็นข้อจำกัดในการทำพระหนังให้สุดยอด เปี่ยมด้วยพุทธคุณ ตรงกับตำรับตำราโดยแท้ เมื่อท่านทำพระหนังออกมา ก็นำมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านและลูกศิษย์ ใหม่ๆก็ไม่มีใครสนใจมากนัก หลวงปู่ท่านมักจะแจกให้ลูกหลานเด็กๆ คล้องคลอกัน ท่านบอกว่าเอาไว้ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ซึ่งต่อมาก็มีพุทธคุณ อิทธิปาฏิหาริย์ในพระหนังมากขึ้น ก็ไปขอพระหนังจากท่าน เมื่อพระหนังท่านหมด ท่านก็ทำออกมาใหม่ พระหนังของหลวงปู่มน มักแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผู้คนประจักษ์มากขึ้น ในเรื่องของคงกระพันชาตรี ป้องกันงูพิษขบกัด วิเศษยิ่ง เป็นพระหนังที่มีชื่อเสียง ได้รับความนิยมมาก แต่การทำมีข้อจำกัด นั้นก็คือการเอากระบาลควายเผือก ที่ถูกฟ้าผ่าตายเท่านั้น ทำให้การทำพระออกมาแจกจ่าย ไม่ทันกับความต้องการของคน ระยะหลัง ท่านจึงลดข้อจำกัดลง โดยใช้เพียงหนังควายเผือก ที่ถูกฟ้าผ่าตายทั้งตัว เอามาทำเป็นพระหนัง ทำให้มีพระหนังออกมาให้ผู้ศรัทธามากขึ้น สำหรับควายที่ถูกฟ้าผ่าตายนั้น สมัยก่อนหาไม่ยาก ยิ่งย่านทุ่งหนองจอกด้วยแล้ว พื้นที่ทั้งหมดเป็นท้องนา มีต้นตาลสูง ขึ้นทั่วๆไป เวลาหน้าฝนก็จะมักเกิดฟ้าผ่าควายตายเป็นประจำ ควายถูกฟ้าผ่าตายจึงมีมาก แต่ควายเผือก ที่ถูกฟ้าผ่าตายนั้นมีน้อยมาก ถ้าที่ไหนควายเผือกถูกฟ้าผ่าตาย ชาวบ้านมักจะรีบมาบอกหลวงปู่ ซึ่งท่านก็จะรับซื้อไว้ แล้วให้ชาวบ้าน แล่เอาหนังควายให้ท่าน เพื่อจัดสร้างพระ พิธีการทำพระหนังของท่าน เมื่อท่านได้หนังควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายมาแล้ว ขั้นตอนแรก ท่านก็เอาหนังมาแช่น้ำให้นิ่ม ต่อจากนั้น ก็นำแบบพิมพ์ที่ทำเป็นบล็อก รูปองค์พระ ขอบเป็นใบมีดโกน นำมากด ทับแผ่นหนัง ใช้ไม้ไผ่ตอกปั๊ม ให้หนังเป็นรอยลึก ตามแบบของใบมีดโกน จะตัดหนังเป็นสี่เหลี่ยมองค์พระ จะอยู่ตรงกลาง จะได้รูปล่องลึก เป็นองค์พระประทับติดกับหนัง จากนั้นท่านก็เอาองค์พระหนังไปตากในที่ร่ม อย่าให้โดนแดดเป็นอันขาด ถ้าโดนแดด หนังจะหดตัวแทบมองไม่เห็นร่องรอย ขององค์พระเลย ต้องผึ่งลมให้แห้งสนิท เป็นอันใช้ได้ ลักษณะของพระหนัง รูปทรงเป็นพระสมเด็จ นั่งสมาธิขัดเพชร มีอักษรขอมกำกับอยู่ด้านข้างองค์พระทั้งสองด้าน ด้านหลังเรียบ รุ่นแรกนั้น ลงอักษรขอม ด้านหน้าว่าตะ ด้านหลังลงว่าโจ ส่วนรุ่นหลังๆ จะเรียบ ไม่มีอักขระ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแบบพิมพ์ที่ใช้ กดลงไป ซึ่งทำออกมาแต่ละชุดไม่เหมือนกัน บางองค์หลวงปู่ก็ลงจานอักขระ เป็นภาษาขอม บางองค์ก็ไม่ได้ลงจาน หลังจากทำพระหนังเสร็จ หลวงปู่มน จะปลูกเสกเดียว และก็นำมาแจกจ่าย กันช่วงเข้าพรรษา พอออกพรรษา ปีไหนธุดงค์ท่านก็นำพระติดตัวไปแจกชาวบ้านทั่วไป จนกระทั่งพระหนังของหลวงปู่มน มีผู้ได้รับประสบการณ์มากมาย จนชื่อเสียงโด่งดังระบือลือลั่น พุทธคุณพระสมเด็จพระหนังควายเผือกหลวงปู่มนนั้น มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องของการป้องกันและคงกระพันชาตรี เรื่องป้องกันนั้น ไม่ว่าจะป้องกันจากสัตว์ร้าย ขบกัด หรือยังป้องกันคุณไสยต่างๆ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วย ครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านย่านคลองสิบสอง ห้อยพระหนังหลวงปู่มนเข้าป่าลึก กลับออกมา ผู้ที่ไม่มีพระหนังห้อยคอ เป็นไข้ป่ากันทุกคน พระหนังหลวงปู่มนนี้ ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสกันมาก เวลาลงนาเกี่ยวข้าว มักพกพาห้อยคอไปด้วย จะแคล้วคลาดจากการถูกงูกัดทุกราย แม้เด็กเล็กๆก็ไม่มีใครโดนงูกัดเลย ถ้าห้อยพระหนังหลวงปู่มนติดตัวไว้ ลูกเล็กเด็กแดง ห้อยพระหนังแล้วจะเลี้ยงง่าย ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย นำพระหนังมาแช่น้ำ อาราธนาอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่มนแล้วดื่ม น้ำจะช่วยรักษาไข้จับสันได้อย่างไม่น่าเชื่อ พุทธคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันก็เป็นเลิศ มีคนเคยโดนฟันเต็มๆมีดไม่ระคายผิว เล่นเอาตะลึงกันทั้งงาน นักเลงย่านลำลูกกา มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันในงานวัด อีกพวกหนึ่งชักปืนจ่อยิงคู่อริระยะเผาขน นกสับไกปืน แต่กระสุนไม่ลั่น สับทักเท่าไหร่ หลายครั้งต่อหลายครั้งก็ไม่ได้ผล พอยกปืนขึ้นฟ้า ปืนลั่นซะงั้น เล่นเอาบรรดานักเลงสมัยนั้น ต้องหาพระหนังมาเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยให้กับตนเอง สมัยนั้น ชื่อของหลวงปู่มน ท่านจึงดังกระฉ่อนมาก พระหนังของท่าน ในภายหลัง พระอธิการแป้น เจ้าอาวาส องค์ต่อมา ทำมาอีกรุ่น ลักษณะคล้ายพระจะคมชัดกว่า พระของท่านพระอาจารย์มน องค์พระจะเคลือบแลกเกอร์ ป้องกันการหดตัว ซึ่งยังพอหาดูกันได้แถวละแวกวัดพระยาปา พระหนังหลวงปู่มนในปัจจุบัน จะหาองค์สวยๆไม่ได้เลย เหตุเพราะว่าการเวลา ทำให้องค์พระหนังเกิดการหดตัว พระหนังบางองค์ มององค์พระลบเลือน บางองค์แทบไม่เห็นองค์พระเลย ให้สังเกตจากความแห้งเก่าของหนังเท่านั้น หลวงปู่มน ผู้สร้างตำนานพระหนังควายเผือกแห่งท้องทุ่งหนองจอกจนลือลั่น แม้ปัจจุบัน ท่านจะละสังขารไปนานแล้วก็ตาม แต่เมื่อเอ่ยเรื่องพระหนัง ทุกคนต้องยกให้ พระหนังของหลวงปู่มนนั้นเป็นที่สุดยอดของวัตถุมงคล แห่งท้องทุ่งหนองจอกอย่างแท้จริง หลวงปู่มนท่านถึงแก่กรรมมรณภาพลงเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี